จากพื้นที่ว่างที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในโรงเรียนดอนกลางนุกูลวิทย์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ทุกวันนี้ทางโรงเรียนได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่มาเป็นสวนสมุนไพร ซึ่งนอกจากจะเป็นแหล่งรวบรวมสมุนไพรชนิดต่างๆ ไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แล้ว ยังเป็นการช่วยส่งเสริมด้านสุขภาพให้กับนักเรียนและคนในชุมชนอีกด้วย จากปัญหาน้ำท่วมในปีที่ผ่านมา ทำให้สวนสมุนไพรของโรงเรียนได้รับผลกระทบไปพอสมควร ในปีนี้ทางโรงเรียนจึงต้องทำการปรับปรุงสวนสมุนไพรขึ้นมาใหม่ ด้วยความร่วมมือของแกนนำและน้องๆนักเรียน ทั้งการปรับสภาพพื้นที่ รวบรวมพันไม้ต่างๆมาปลูกทดแทน และการผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกมาช่วยในการบำรุงดิน นอกเหนือจากความรู้ที่ได้จากสวนสมุนไพรแล้ว ทางโรงเรียนยังได้ทำการแปรรูปน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพขึ้นมา ในช่วงที่ดอกอัญชันในสวนมีมาก ครูพันนีภูโส จะนำนักเรียนมาเรียนรู้การทำน้ำดอกอัญชัน
เอาดอกอัญชันครับ พักใส่ภาชนะไว้ค่ะ
โดยให้ทัศนีวงเสียงดัง แกนนำน้ำสมุนไพรและน้องๆ มาช่วยสาธิตวิธีการทำ เพื่อให้นักเรียนหันมาสนใจดื่มน้ำสมุนไพรแทนการดื่มน้ำอัดลม
เพื่อความกลมกล่อม
ทำอย่างนี้ถ้านักเรียนทำเสร็จเขาก็นำกลับไปที่บ้านไปทำที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ทาน ก็มีการส่งเสริมโดยการประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้ค่ะแล้วก็จะทำแผ่นพับเกี่ยวกับพวกน้ำต่างๆนี้เกี่ยวกับสุขภาพ เผยแพร่ให้นักเรียนเราถือเข้าไปในหมู่บ้านด้วยแล้วก็มีการ เดินรณรงค์ด้วยอะค่ะ
นอกเหนือจากน้ำดอกอัญชันแล้ว ทัศนีและน้องๆในกลุ่มทำน้ำสมุนไพร ยังสามารถสาธิตการทำน้ำใบเตย และน้ำตะไคร้ให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รู้อีกด้วย
ช่วงที่ออกผลผลิตก็คือว่าเราจะเก็บผลผลิตแล้วก็ขายที่สหกรณ์โรงเรียนบ้าง ขายให้กับชุมชนบ้าง ถ้าสมมติว่าเป็นงานบวชงานแต่งงานเราก็ทำไปขายให้กับสหกรณ์ที่หมู่บ้าน ขั้นตอนต่อไป เราก็รู้จักสมุนไพรมากขึ้น การทำน้ำสมุนไพรมีประโยชน์ยังไง อย่างเช่น อัญชันทำให้เรารู้สึกว่าเราดื่มแล้วมันสดชื่น อย่างตะไคร้ก็ดื่มแล้วขับปัสสาวะทำให้เราสดชื่น แล้วก็บำรุงหัวใจได้ บำรุงสายตาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนทัศนีวงเสียงดัง ได้ต่อยอดความรู้จากการทำน้ำสมุนไพรมาสู่การหาความรู้เรื่องสรรพคุณของสมุนไพรชนิดต่างๆ ผ่านการสังเกตด้วยตนเองและการบอกเล่าของผู้ใหญ่ในชุมชน
ก็ถามคนที่อายุมากๆ เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่เขารู้จักสมุนไพรมากๆค่ะ ไปถามว่าตัวนี้รักษาอะไร ตัวนี้ใช้แก้อะไรได้ ความรู้ที่เราได้ก็สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ นำไปใช้หลายๆอย่าง อย่างเช่น สมุนไพรเนี่ย ถ้ามีคนเป็นไร เรารู้จัก เราสามารถนำไปรักษาเขาได้ สมมติเราป่วยแล้วก็รักษาเราได้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ แต่เขาบอกมันเป็นยาต้มแก้เบาหวาน นี่ก็สมุนไพร ต้นสาบเสือ สรรพคุณก็ช่วยอย่างเช่น พวกช้ำใน นี่ต้นยาหมอน้อยรักษาเบาหวานเหมือนกัน ก็ตากแดด อบแล้วก็ ต้มกินน้ำ
ยาเย็นที่ต้องมาดับความร้อนเวลาโดนไฟ
พิสมัยศึกสงคราม คือหนึ่งในผู้คอยให้ความรู้ด้านสมุนไพรกับนักเรียนของโรงเรียน
มีกระชายนี่แหละเป็นกระชาย นี่เป็นฟ้าทะลาย
เธอเล่าว่าการได้มีโอกาสเรียนรู้การนวดแผนไทยนั้น
ใบ
ทำให้เธอหันมาสนใจศึกษาเรื่องสมุนไพรอย่างจริงจัง เพราะประโยชน์ของสมุนไพรที่มีผลต่อสุขภาพของคนเรานั่นเอง
สรรพคุณก็คือจะลดเบาหวานได้บ้าง เพราะว่าช่วยคนหายมาเยอะละ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือ คนเบาหวานมันเยอะ สิ่งไหนที่จะดูแลเขาได้พื้นฐานก็คือการกินสมุนไพร
ไม่เพียงศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองเท่านั้น พิสมัยยังได้เรียนรู้สรรพคุณต่างๆของสมุนไพรผ่านชาวบ้านคนอื่นๆด้วย อย่างพ่อวินัยทองลุน
บางทีเราก็สนใจอ่าน ในหนังสือ เจอต้นนี้มันยังไงไงอยู่ที่ไหน เราก็ศึกษาแล้วก็ถามเราก็เจอเราเอามาปลูก
นี่คือ
หางกระรอก
ไว้ทำอะไรพ่อ
ไว้ทำมันเป็นยาแก้ปวดหลังปวดเอวตัวนี้
คือจุดประสงค์หนึ่งก็คืออาจจะเป็นศูนย์ เรียนรู้ที่ว่าทุกคนรู้ว่าที่โรงเรียนมี เราไปรวมสมุนไพรหลายๆอย่างไว้ที่เดียว บอกที่ไหนมีที่โรงเรียน จบเลย คือทุกคนเข้าใจว่าตรงนี้มี
ความรู้และภูมิปัญญาของชาวบ้านในเรื่องสมุนไพรนั้นมีอยู่ แต่กระจัดกระจาย นี่จึงเป็นหน้าที่หลักของโรงเรียนดอนกลางนุกูลวิทย์ ที่จะรวบรวมพันธุ์สมุนไพรชนิดต่างๆมาไว้ เพื่อให้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสมุนไพรของนักเรียนและคนในชุมชน เพื่อไม่ให้ภูมิปัญญาเหล่านี้สูญหายไป แต่กลับจะต่อยอดอย่างยั่งยืน ผ่านคนรุ่นใหม่ที่จะคอยสืบสานความรู้เหล่านี้ให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน
เมื่อฉันได้สบตาเพียงเท่านั้น จึงได้พบกับสิ่งที่ตามหา จับมือฉันและเดินไปพร้อมกันทุกสิ่งที่เคยฝันเราจะสร้างมันด้วยใจ แม้เส้นทางห่างไกลเราไม่หวั่น โปรดจับมือฉันก้าวไปพร้อมกันเรื่องราวในวันนั้นแม้ว่าจะเรื่องร้ายเพียงใด และเราจะเป็นดังแสงวันใหม่ และเราจะเป็นดังแสงวันใหม่